สวัสดีจ้าสบายดีค่ะ FC ที่เคารพรักทุกผู้ทุกคน ที่กำลังเข้ามาติดตามรับชมทั้งช่องนําพร ภัทราในขณะนี้นะคะ นําพรก็ยินดีต้อนรับ FC ที่เคารพรักทุกท่าน บ่ว่าจะเป็น FC เก่าหรือ FC ใหม่นะคะก็ยินดีต้อนรับทุกผู้ทุกคน เข้าสู่ช่องน้อยๆของนําพร ภัทราคือเก่านะคะ FC เนาะพร้อมกับบรรยากาศที่ร้อนอบอ้าวเลยค่ะ FC เพิ่งมีแดดมา2มื้อแล้วนะคะ มีแดดมาแล้วนะคะ บอกไว้ก่อนว่ามีแดดมาแล้ว มีแสงแดดมาแล้วเนาะ เมื่อนี้ก็ได้เตรียมสาระน่ารู้นะคะ ขอเตือนภัยมาฝากมาตอน FC ที่เคารพรัก คือเก่าคือเดิมนี่ก็คือข้อเตือนภัย ไม่ได้เอาข้อมูลข่าวสารมาจากไหน นี่คือข้อเท็จจริงที่เกิดขึ้นกับนําพรเมื่อ2วันที่แล้วนะคะ FC จ๋าขอเตือนภัยอย่างภัยของมิจฉาชีพ ทุกมื้อนี้เขาแตกยอดออกไปหลายอย่างได้พี่น้องนะคะ แตกยอดต่อยอดออกไปวิธีการหลอกลวงคนวิธีการโกหกคน วิธีการทำยังไงจะได้เงินในกระเป๋าคนแบบง่ายๆ พวกนี้เขาเรียกว่าคนบ่ออกแรง แต่ละเมื่อละเมื่อบ่เฮ็ดหยังคิดแต่กลลวงสิเฮ็ดจังไดสิหลอกลวงผู้อื่นได้เฮ็ดจังไดสิได้เงินเข้ากระเป๋าได้โดยที่ไม่คำนึงถึงหลักคุณธรรมนะคะเขาเรียกว่าคนไร้หัวใจเนาะค่ะ FC เนาะ <laughs> กลลวงแบบใดพี่น้องบ่แม่นนําพรเว้าขึ้นมาเอง หลังจากที่นําพรตรวจเช็ค หาหลักฐานทุกอย่างเรียบร้อยด้วยตัวเองแล้วนะคะ ก็ได้ประสานไปทางตำรวจไซเบอร์สายด่วน 1441 นะคะ เขาก็การันตีนะคะ การันตีบอกนําพรว่าคือไม่ใช่ 100% ล้านเปอร์เซ็นต์คือมิจฉาชีพ เพราะว่าในรูปแบบนี้มีคนตกเป็นเหยื่อมาแล้วสูญเงินไปเยอะแยะแล้วนะคะ FC จ๋าคือรูปแบบไหนนะคะ FC ตามมาฟังด้วยกันนะคะ เมื่อ2วัน3วันที่แล้วมีจดหมายมาจากบริษัทบริษัทหนึ่งนะคะจ่าหน้าซองชื่อสกุลค่ะที่อยู่ address ทุกอย่างตรง แต่มันไม่ลง detail ข้อสังเกตนะคะที่เราจะ สังเกตว่ามิจฉาชีพหรือจดหมาย ของหน่วยงานภาครัฐ คือการจ่าหน้าซอง ถ้าคนไทยเราเขาจะจ่าหน้าซองได้ดีมากใช่ไหมอ่านดู detail รายละเอียดจะระบุ แต่นี่เขาเห็นไหมรูปแบบการจ่าหน้าซอง จะไม่เหมือนคนไทยเราจ่าหน้าซองนะคะ ทีนี้เรามาดูที่อยู่นะคะ ชื่อบริษัทนะคะ ชื่อบริษัท ที่มาของหนังสือ กับไส้ในของบริษัท การที่มาของหนังสือมันจะต้องมาจากแหล่งที่มาที่เดียวกัน มันจะต้องไม่แตกต่าง นะคะ ไม่ใช่ว่าบริษัทนี้เป็นคนส่งหนังสืออีกบริษัทนี้เป็นคนให้รางวัลมันเป็นไปไม่ได้นะคะ และติดต่อคนละคนทั้งไส้นอกและไส้ใน ข้อต่อมาข้อควรสังเกต ชื่อของบริษัทมีอยู่จริงไหมพี่น้องอย่าลืมเช็ค มีอยู่จริงไหมนะคะ ข้อต่อมาที่อยู่สถานที่ตั้งบริษัทมันตรงไหมนี่เพราะว่านะคะ ถนนเลขที่ถนนและซอยมันอยู่ที่ปทุมธานีนะคะแต่หมู่บ้านอยู่ที่กรุงเทพมหานครชื่อหมู่บ้าน ตำบลอำเภอจังหวัดอยู่ภูเก็ตแค่นี้เราก็รู้แล้วบริษัทอะไรมาที่ตั้งเอาแพะชนแกะมาหากันจับแพะมาเป็นที่ตั้งเอาแกะมาเป็นที่อยู่มันจะส่งจดหมายกลับไปได้ยังไงเขามีเล่ห์เหลี่ยมที่ไม่ให้เราตอบจดหมายกลับไปหาเขาทีนี้แกะมาดูไส้ในนะคะแกะมาดูไส้ใน แกะมาดูไส้ในมันบอกว่าเราได้รับรางวัลใหญ่ นะคะรางวัลใหญ่พร้อมตั๋วเครื่องบินนะคะ ที่ไปเที่ยวรอบโลกทางโซนยุโรปชื่อบริษัทมันมีตัวตนไหมเขาบอกว่าเป็นชื่อบริษัทใหญ่อยู่ในโซนนะคะอยู่ที่ประเทศฮ่องกงเขาบอกว่าชื่อบริษัท นะคะอ่านดูเองนะคะ FC นี่คือชื่อบริษัทที่เขาบอกมาซึ่งนำพรได้ไปเช็คแล้วนะคะคำว่า Universal มันเป็นศูนย์รวมความสุขนะคะศูนย์รวมความสุขแหล่งท่องเที่ยวแหล่งบันเทิงศูนย์รวมกีฬาศูนย์รวมต่างๆมีทั้งที่พักมีมุมคาเฟ่มุมออกกำลังกายมุม safe zone ของเด็กนะคะที่เอเชียเรานะคะเท่าที่รู้มันจะมีอยู่ที่ประเทศจีนนะคะคืออยู่ที่เมืองปักกิ่งแล้วก็อยู่ที่ประเทศสิงคโปร์นะคะทั้งสองสถานที่นี้มันจะมีรีสอร์ทที่พักมีสวนอาหารมีสวนน้ำนะคะมีทุกอย่างนะคะซึ่งในประเทศไทยเราไม่มีแต่เขาบอกว่าบริษัทนี้ตั้งอยู่ที่ประเทศไทยซึ่งนำพรเช็คแล้วนะคะก็ไม่มีนะคะ และต่อมานะคะคำว่า Universal อยู่ในสิงคโปร์อยู่ในปักกิ่งเขาจะแยกออกเป็นโซนนั้นโซนนี้นะคะอย่างโซนธีมก็มีทั้งหมด7โซนนะคะอย่างโซนท่องเที่ยวมีทั้งหมด28รายการคุณเลือกเอานี่เป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่พวกมีเงินพวกเศรษฐีพวกที่เขามี holiday นะคะเขาต้องการที่จะไป relax ต้องการไปพักผ่อนใจสำหรับคนรวยเขาต้องการไปเที่ยวนี่คือคำว่า Universal และทีนี้มันบอกว่ามันมีนำพรได้รับรถยนต์พร้อมกับตั๋วไปเที่ยวเอเชียนะคะคุณเลือกเอาคุณจะเอายังไงถ้าคุณไม่เอาเป็นสิ่งของนะคะคุณก็มอบสมุดบัญชีมามอบเลขที่บัญชีเขาจะโอนแปลงทรัพย์สินเป็นเงินทุนส่งมาให้ถึงบ้านว่างั้นนะคะแต่มันมีขั้นตอนรายละเอียดนะคะยังมีทนายด้วยทนายประจำบริษัทซึ่งชื่อของคนเรามันเหมือนกันนะคะไม่ต่ำกว่า1,000 คนก็แล้วกันใช่ไหมคะแต่นามสกุลไม่ใช่เช็คที่สภาทนายความแล้วไม่มีนะคะที่ปรึกษาด้านกฎหมายไม่มีตัวตนนะคะคนที่ได้รับรางวัลเราเช็คที่สำนักงานทะเบียนราษฎร์ก็ชื่ออย่างนามสกุลอย่างหมายความว่าคนชื่อนี้นามสกุลนี้ไม่สามารถติดต่อได้เบอร์โทรศัพท์เราก็สามารถเช็คได้ว่าหมายเลขนี้ใครเป็นคนใช้เช็คได้ที่ศูนย์บริษัทนะคะหรือองค์การโทรศัพท์หรือเราให้ตำรวจไซเบอร์เช็คให้เราเราก็สามารถจะรู้นะคะทีนี้ นะคะรายละเอียด detail ต่างๆมันจะมีตัวหนังสือที่ไม่ชัดเจนเราไม่สามารถที่จะอ่านรายละเอียด detail ได้โปรดสังเกตนะคะ FC ต่อมาวิธีการรับรางวัลมันไม่ให้เราส่งจดหมายกลับมันไม่ให้เราติดต่อไปในทางการติดต่อสื่อสารใดๆนอกจากให้ add ID Line นะคะ add ID Line นี่ค่ะ มันให้เรา add ไป ID Line นะคะ ลักษณะการกรอกคือนะคะคุณต้องกรอกชื่อจริงสกุลจริงนะคะวันเดือนปีเกิดที่ระบุในบัตรประจำตัวประชาชนที่อยู่ตามสำเนาทะเบียนบ้านหรือตามบัตรประชาชนของคุณที่สามารถติดต่อได้นะคะพร้อมกับลงเลขบัตรประจำตัวประชาชน13หลักของคุณพร้อมกับนะคะเลขที่ของสมุดบัญชี account ของคุณคุณต้องลงให้เขารายละเอียดนี่คือรางวัลที่คุณได้รับและนำพรจะได้รับได้ยังไงนำพรไม่ใช่สมาชิกของบริษัทนี้นำพรไม่เคยส่งชื่อไปชิงโชคคุณไปเอาส่วนไหนมารู้จักชื่อนะคะก็เลยทำให้เก็ตเลยนะคะทำให้เราได้เข้าใจว่าชื่อที่อยู่ของเราที่สามารถติดต่อได้นะคะของพี่น้องประชาชนคนไทยในสำนักงานทะเบียนราษฎร์หลุดออกไปอยู่ในมือของกลุ่มมิจฉาชีพประมาณ50กว่าล้านชื่อนะคะหนึ่งในนั้นก็คือชื่อนำพรที่เขาสามารถส่งชื่อที่อยู่มาได้ตรงนะคะดังนั้นเมื่อเราได้เจอจดหมายรูปแบบนี้เราเช็คดีๆหลังจากเช็คเรียบร้อยหลังจากที่นำพรเช็คเรียบร้อยก็เลยโทรคุยกับตำรวจนะคะสายด่วน1441เล่ารายละเอียดให้เขาฟังแล้วก็ พร้อมกับส่งแบบฟอร์มไปให้เขาดูเขาบอกว่าการันตีเลยนะคะ1,000,000%นะคะกลุ่มมิจฉาชีพนะคะพี่ได้ add ID Line หรือยังพี่ได้ให้สมุดบัญชีเขาหรือยังพี่ได้กรอกรายละเอียดหรือยังบอกว่าไม่ เพราะพี่เป็นนักวิชาการพี่ทำหน้าที่ให้ความรู้พี่น้องประชาชนอยู่แล้วนะคะแต่พี่โทรถามตำรวจไซเบอร์พี่มั่นใจแล้วล่ะเพราะพี่เช็คข้อมูลเรียบร้อยแล้วเขาบอกว่าไม่มีอยู่จริงนะคะไม่มีตัวตนนะคะและทีนี้พี่ต้องการให้เจ้าหน้าที่ตำรวจไซเบอร์นะคะที่ทำหน้าที่ป้องกันและปราบปรามเรื่องนี้นะคะปราบปรามพวกนี้การันตีพี่ว่าเรื่องนี้ใช่มิจฉาชีพจริงไหมกี่เปอร์เซ็นต์เขาบอกว่า1,000,000%นะคะไม่ใช่100%แต่1,000,000%ดังนั้นนะคะดีที่นำพรมีสตินะคะมีสติและก็ ใช้ระยะเวลาในการ เช็คข้อมูลเขาด้วยตัวเองนะคะจากประสบการณ์การทำงานนะคะตรวจสอบนะคะการทุจริตการคอร์รัปชันการประพฤติมิชอบการถูกเอารัดเอาเปรียบในสังคมเพราะว่าหน่วยงานของเรามันเป็นหน่วยงานของการตรวจสอบอยู่แล้วนะคะก็เลยจากประสบการณ์การทำงานของเราแล้วเราจะมาตกเป็นเหยื่อเองก็เป็นไปไม่ได้นะคะดังนั้นเราต้องมีสตินะคะ FC จ๋ามีสติแล้วก็คิดทบทวนอยู่ๆเราไม่ใช่สมาชิกเขาเราไม่เคยส่งตั๋วไปชิงโชคเราจะได้รถยนต์มาได้ยังไงนะคะ FC เราจะได้ตั๋วเครื่องบินไปรอบโลกได้ยังไงทางนั้นฝาก FC ให้คิดนะคะอย่าตกใจอย่าดีใจอย่าตื่นเต้นอย่าประมาอย่าอยากได้ของใครถ้าตราบใดที่เราไม่เกิดความโลภเราก็จะไม่เสียรู้เขานะคะดีที่นำพรไม่โทรกลับเขาบอกว่ามีเบอร์โทรติดต่อกลับเกิดกรณีเราติดต่อโทรกลับเกิดเขาบล็อกโทรศัพท์เราไว้ช่วงขณะหนึ่งแล้วเขาจะดูดเอาข้อมูลนะคะเขาจะเข้ามาในซอฟต์แวร์เราในซอฟต์แวร์ของเรานะคะใน ข้อมูลส่วนตัวล้วงลึกในโทรศัพท์เราตามข่าวที่เขาเป็นมาอยู่นะคะเพราะว่าทางตำรวจไซเบอร์เขาบอกว่ามีหลายคนโดนตุ๋นไปในรูปแบบนี้แต่รูปแบบนี้แทบจะไม่ค่อยเจอหมายความว่ามันเป็นพฤติกรรมแนวใหม่นะคะฝาก FC ให้คิดแล้วก็แชร์ EP นี้ไปให้คนที่ท่านรักได้รู้จักด้วยนะคะว่ากลลวงเขาส่งจดหมายมาถึงบ้านดังนั้นท่านอย่าตกใจ ถ้าหาก EP นี้นะคะ FC คิดว่าน่าจะเกิดประโยชน์และเป็นข้อเตือนภัยให้กับ FC ที่เคารพรักทุกท่านพร้อมกับคนที่ท่านรักก็ช่วยแชร์ออกไปเยอะๆนะคะช่วยกดไลค์กดแชร์นะคะกดคอมเมนต์ก็ Subscribe นะคะเพื่อเป็นกำลังแรงใจให้กับนําพร ภัทราที่จะได้นำสาระน่ารู้มาฝากมาต้อน FC นะคะในคลิปต่อๆไปฝากด้วยนะคะ FC จ๋าฝากท่านช่วยกดกระดิ่งท่านจะได้ไม่พลาดโอกาสในการรับชมการแจ้งเตือนการลงคลิปใหม่จากทางช่องนะคะสำหรับ EP นี้นําพรก็ขออำลา FC ไปเพียงแค่นี้ก่อนไว้ EP หน้าเราค่อยมาพบกันเนาะ FC เนาะ สวัสดีจ้าอยู่ดีมีแหงแข็งแรงกันทุกผู้ทุกคนนะจ้า